นิด้า60 ปี เย้
ครับก็ในนามของคณะรัฐประศาสนศาสตร์นิด้านะครับ ก็วันนี้มาทำกิจกรรม CSR มอบทุนการศึกษา แล้วก็มอบสิ่งของที่จำเป็นให้กับนักเรียนในโรงเรียนในเขต การศึกษาที่1นะฮะที่จังหวัดอุดรธานีอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับซึ่งเป็นเขตชุมชนที่อยู่ในเขตจังหวัดอุดรธานีนะครับเรื่องของการทำกิจกรรม CSR กับคณะรัฐประศาสนศาสตร์ของเราเนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยศาสตราจารย์ดร.ทิพวรรณหล่อสุวรรณรัตน์เป็นอธิการบดีนะครับก็ได้ปลูกฝังให้ศูนย์การศึกษาตามภูมิภาคเนี่ยครับไม่ว่าจะอยู่หาดใหญ่สงขลาสุราษฎร์ชลบุรีพิษณุโลก แล้วก็ อุดรนะครับทุกศูนย์การศึกษาเวลามีภัยพิบัติสาธารณภัยเราจะระดมนักศึกษาเนี่ยช่วยกันเลย จุดติดมาถึงทุกวันนี้นะครับเวลามีปัญหาอุทกภัยอะไรต่างๆสาธารณภัยต่างๆเนี่ยครับแล้วนักศึกษาก็จะรวมตัวกันเป็นชมรมศิษย์เก่านิด้าอุดรนิด้าสุราษฎร์อะไรเงี้ยครับไปให้ความช่วยเหลือ วันนี้ก็เป็นอีกวันดีๆ กิจกรรมหนึ่งนะฮะที่มามอบทุนมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กนะครับโดยเราก็มอบให้ทางโรงเรียนและทางชมรม แล้วก็สมาคมศิษย์เก่าเนี่ยร่วมกันในโอกาสเฉลิมฉลอง 60 ปีนิด้าครับ ครับ
ครับก็สำหรับในวันนี้นะเป็นโครงการ CSR รวมใจชาวรศ.นิด้านะฮะ เพื่อแบ่งปันน้องๆ กิจกรรมวันนี้ก็มีตั้งแต่เริ่มจากการ นะฮะแจกทุนการศึกษาให้นักเรียนเนี่ยนะฮะ9โรงเรียนโรงเรียนละ 4,000 บาท นะครับก็ตามด้วย อุปกรณ์การกีฬา ซึ่งเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เด็กๆมันอยากได้นะครับ แล้วก็มายาสามัญประจำโรงเรียนนะครับ เรื่องเหล่านี้นะครับ ผมเคยเป็นคนบ้านนอกมาก่อน นะผมรู้ว่าทุนการศึกษาอุปกรณ์กีฬานะครับ แล้วก็ยานะสามัญประจำโรงเรียนเนี่ยนะเป็นเรื่องที่เราขาดแคลน นะครับ เราก็เอาความรู้สึกของเราเนี่ยเด็กบ้านนอกเนี่ยนะว่าเฮ้ยเราต้องการอะไรนะพอเราทำโครงการนะครับ เราก็เลยเอามาแจกเอามอบ นะครับ แล้วยังเรามาตบท้ายด้วยไอการปลูกต้นไม้ นะครับ มันเป็นการลดมลพิษนะแล้วก็อนุรักษ์นะสิ่งแวดล้อม นะก็วันนี้โชคดีนะครับ นะเราได้ทางท่านคณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์นิด้า นะฮะ ได้นะชมรมศิษย์เก่านิด้าได้น้องๆนะครับ MPA 31 32 ของนิด้า นะครับ แล้วก็ได้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะบ้านพรานเหมือนนะครับ ที่เมตตานะครับไปรับเป็นเจ้าภาพจัด นะสถานที่ให้นะครับ ก็หวังว่านะในโอกาสหน้าพวกผมมาเยือนอีกก็จะได้รับการต้อนรับอย่างนี้ นะครับ แล้วก็จะจดจำไปยันลูกบวชเลยนะครับนะว่าเอ้ยเราได้เคยได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากคนอุดรจากโรงเรียนบ้านพรานเหมือนนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่นะครับพวกผมต้องการอยู่แล้วในการสร้างเครือข่าย นะครับนิด้าทั่วกรุงเทพนะครับ ให้มันเข้มแข็งและยั่งยืนนะต่อไปครับ นะครับ ก็มีโอกาสนะก็จะมาทำอย่างนี้อีกต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ